สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเคสพิเศษเลยนะคะ special มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยยืนอยู่กับ Wildtrak นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้านะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะกับครอบครัวมากๆเลย เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น กระบะท้ายนะคะ แบบผ่อนแรงนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ หรือว่ามีครอบครัวนะคะ ลูกสาวหรือลูกชายนะคะ สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ อันนี้เบามากๆเลยนะคะ เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะขึ้นกระบะให้ดูนะคะ ขึ้นกระบะให้ดูนะคะ ว่าผู้หญิงนะคะก็ขึ้นได้นะคะ อันนี้หล่อมากๆเลยนะคะขึ้นได้จริงนะคะ เหยียบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่านุ้ยขาสั้นนะคะ เพราะว่าเหยียบไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะนะคะ เป็นกระบะแบบเรียบนะคะ ตัวนี้นะคะมีช่องนะคะ ช่องระบายน้ำนะคะ แล้วก็ดีไซน์ใหม่นะคะ ให้เป็นแบบเรียบนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเอาเต็นท์มากางได้นะคะ ไม่ว่าจะด้านบนนะคะ ก็กางเต็นท์ได้นะคะรับน้ำหนักถึง สามร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะออกแคมปิ้งนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะแต่งออฟโรดนะคะ คุณผู้ชายชอบออฟโรดนะคะ แต่ก็ยังมีครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นทางเลือกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีช่องเสียบปลั๊กไฟนะคะ นี่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ สี่ร้อย วัตต์นะคะ หรือว่าไฟบ้านของเรานั่นเองนะคะ สามารถต่อได้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือต้องสตาร์ทรถไว้นะคะ เพื่อความไม่ให้เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูนะคะ รอบๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวดูลงก่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เหยียบได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถ <laughs> ตัวนี้นะคะก็คือโลบาหลังนะคะ สามารถผูกนะคะ ผูกเชือกได้เลยนะคะ อันนี้แบบ real time เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวตามนุ้ยมาเลยนะคะอ่ามีช่องเสียบสายไฟเยอะนะคะ ในห้องห้องผู้โดยสารนะคะ อ่ามีหลายนะคะ อ่าแล้วก็กว้างขวางนะคะ สามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ อ่ะแล้วก็มีฟังก์ชันนะคะของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะ ฟังเพลงต่างๆนะคะ เป็นคู่มือแบบพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสมุดคู่มือแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบจอหน้าจอนะคะ แสดงข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ สามารถสั่งเปิดปิดโทรศัพท์ได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชายนะคะ ชอบแบบออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยน เอ่อล้อแม็กนะคะเป็น ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าปีกนกนะคะค่อนข้างแข็งแรงนะคะและใหญ่นะคะ ช่วงล่างนะคะเป็นแบบ โมโนทูบ นะคะโช้ค โมโนทูบ สองจุดศูนย์ นะคะ อันนี้หล่อมากๆนะคะ คุณผู้ชายชอบออฟโรดนะคะ แต่ว่ามีครอบครัวนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงนะคะ มีครอบครัวหรือว่าใช้งานเองนะคะ ตัวนี้เท่มากๆเลยนะคะ เหมาะกับลูกค้ามากๆเลยค่ะไฟนะคะ ไฟเป็นแบบอัจฉริยะเลยนะคะ เป็นแบบ matrix นะคะ ก็คือเปิดปิดแล้วก็หรี่ไฟให้นะคะ ดับดวงที่ไปแยงตานะคะ ตัวนี้นุ้ยนำเสนอมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโหลมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็การใช้งานต่างๆนะคะสำหรับครอบครัวเหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ